สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับเซียนดอนสุราษฎร์ ก็วันนี้จะออกมาให้ทัศนวิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีเบื้องต้นนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนก็อาทิตย์นี้บิ๊กชุนวางคู่เอกไว้นี่ชาโดทอเทพสุทินครับต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับเจ้าอินทรีทองปอพิรพัฒน์ ส่วนคู่รองเนี่ยเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เจอกับนักรบเฟเทค คู่ที่สองเนี่ยวุฒิไกรวอวุฒิไกร เจอกับ ราชศักดิ์เล็กเดชเพชรสีทองเปิดหัวคู่แรกเนี่ยเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับอ่า รอบแรก นัดสุดท้ายนะครับใครแพ้ก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าเดโชเล็กปอบริรักษ์ เจอกับมังกรหยก พี อาร์ ทีเอ็นมวยไทย คู่มวยบิ๊กจุนก็วางไว้ก็ถือว่าน่าดูน่าชมนะครับ ก็การออกให้ ทัศนวิจารณ์เนี่ยเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับ บรรยากาศการเล่นตัวเฮินหน้าตู้บรรยากาศการเชียร์ที่มุมแนวทางการห้ามของกรรมการทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นองค์ประกอบในการเล่น เพราะฉะนั้นสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ว่ามีหูฟังอยู่แล้วก็ต้องฟังหูประกอบนะครับส่วนอ่าเพื่อนๆท่านใดที่ว่ายังไม่มีตัวช่วย อยากได้ตัวช่วยก็สนใจก็โทรมา ได้นะครับโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ห้า หกนะครับก็ผมพากย์ทุกวันนะครับพากย์ทุกวันที่มีมวยนะครับฟังจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ฟังทุกวันที่มีมวยนะครับ เดือนละ สองพัน บาทฟังเฉพาะมวยตู้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็คิดว่าถ้าท่านรู้จัก ท่านได้ฟัง อ่าท่านได้สัมผัสกับผมก็คิดว่า ท่านจะรักผมเองนะครับ ก็เข้าสู่ทัศนวิจารณ์ครับมวยไทยเจ็ดสีอ่าอาทิตย์นี้ก็คู่แรกเป็นมวยรอบปูนเสือ รอบแรกนัดสุดท้ายใครแพ้เนี่ยเก็บกระเป๋ากลับบ้านครับการเจอกันกันระหว่างเจ้าเดโชเล็ก เดโชเล็กปอบริรักษ์ เจอกับมังกรหยกเทียนมวยไทย เดโชเล็กปอบริรักษ์เนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดสงขลาซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินครับ สองไฟหลังก็ชนะโทษที แพ้มังกรหยกทีเอ็มมวยไทยที่ช่องเจ็ดสี ไฟล่าสุดเนี่ยชนะเพชรเมืองตรังสอพงกมรไฟล่าสุดต่อยไม่ดีเลย ส่วนเจ้ามังกรหยกทีเอ็นมวยไทยเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเอ็นมวยไทย สองไฟหลังก็ชนะเดโชเล็กคู่ชกวันนี้นะครับที่ช่องเจ็ดสี ไฟล่าสุดแต่แพ้น็อกยกที่สี่เมืองสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ที่ช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมานะครับเคยใช้บริการกันมา วันนั้นเนี่ยผมดูว่า สามยกครึ่งสี่ยกเนี่ยยังมองไม่ออกเลยว่า ใครจะเป็นตัวชนะแต่ว่า วันนั้นผมดูว่าแนวทางการห้ามของกรรมการเนี่ย จะเอียงไปทางด้านมังกรหยกนิดๆแล้วก็จังหวะดอกสุดท้ายอ่าเจ้าเดโชเล็กจะมาจะมาดอกสุดท้ายเลยเป็นของน้ำเงิน มาเจอกันใหม่ไฟนี้เจ้าเดโชเล็กไฟล่าสุดต่อยไว้กับเจ้าเพชรบางชังถือว่าต่อยไว้ดีเลยภาพรวมต่อยไว้ดีเลยส่วนมังกรหยกไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกให้กับเมืองสยามผมดูว่าฟอร์มเนี่ยไม่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้ราคาเลทเปิดอยู่ที่อาทิตย์นี้ราคาเลทเปิดอยู่ที่เจ้า มังกรหยกต่อในราคาสิบต่อเก้า คู่นี้สมาชิกเล่นมวยรองผมดูว่าได้น้ำแล้วก็ภาพรวมๆนะภาพรวมๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาวุธมวยอ่าการฟิตซ้อมความเป็นอยู่เนี่ยเดโชเล็กไม่เป็นรองเจ้ามังกรหยกอยู่ที่หัวจิตหัวใจอย่างเดียวนะครับสอบถามที่มาน สอบถามที่มานไปนะครับเขาบอกว่า ไฟนี้เด็กมั่นใจมากนะครับเด็กมั่นใจมากเพราะฉะนั้นราคาเรทเปิดอยู่ที่เจ้า มังกรหยกสิบเก้าคู่นี้สมาชิกเล่นมวยรองดูว่าน่ารองนะครับ ส่วนคู่ที่สองนี่เป็นการเจอกันระหว่างเจ้า วุฒิไกร วุฒิไกรวอวุฒิไกร เจอกับเจ้า ราชศักดิ์เล็กเดชเพชรสีทอง วุฒิไกรวอวุฒิไกรเนี่ยชื่อเดิมๆก็เจ้า กุหลาบดอยสิทธิวีรชาติก็เป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมีนาโยธิน สองไฟหลังของเจ้าวุฒิไกรเนี่ย ชนะ เหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวที่เวทีมวยลุมพินีไฟล่าสุดเนี่ย ชนะ เมืองสยามสิกูต้อมที่อตก ส่วนเจ้าราชศักดิ์เล็กเดชเพชรสีทอง หรือว่าชื่อเดิมๆก็เจ้า สะดหวานสิทธิ์จ่าเทิด ก็ เป็นแชมป์เมื่อรอบแล้วเป็นแชมป์เมื่อรอบไทยประกันชีวิตแล้วก็ หลุดจากแชมป์เมื่อรอบไทยประกันชีวิตก็ไปต่อยราชดำเนินวันแพ้ใครผมจำไม่ได้แล้วก็เสนอตัวอ่ามาต่อยไปรอบไฟแรกก็แพ้ให้กับเจ้าโรเบิร์ตสออ่ามงคลการช่างวันเบียดแพ้ปลายปลายสอบถามทีมมาไปเขาบอกว่าเด็กคุมน้ำหนักเยอะแล้วก็ไฟที่สองเนี่ย จะมาต่อยไปรอบนะครับไปรอบแล้วก็เด็กทำน้ำหนักไม่ได้ก็เลยถอนตัวไปกลับมาอีกครั้งเนี่ยเสนอน้ำหนักมาต่อยร้อยยี่สิบห้าเลยถือว่าเป็นเวทใหญ่เลย ถือว่าแต่ว่าคู่นี้จะเป็นมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่ครับมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่รูปร่างดีด้วยกันทั้งคู่โหเฮงดีด้วยกันทั้งคู่อาวุธมวยไม่ต่างกันอะไรมากมายแต่ว่าตัวแปรตัวแปรคู่นี้ผมดูว่าเจ้าวุฒิไกรวอวุฒิไกรหรือว่าเจ้ากุหลาบดอยสิทธิวีรชาติหายใจไว้แล้วหนึ่งไฟ ส่วนเจ้า ราชศักดิ์เล็กเดชเพชรศรีทองหายไปนานหยุดโควิดหายไปนาน ยังไม่ได้ต่อยที่ไหนยังไม่ได้หายใจที่ไหนเพราะฉะนั้นบทเปียกเสียดสีไปเนี่ยระบบการหายใจ อ่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยผมดูว่า เจ้าวุฒิไกรววุฒิไกรยังดีกว่าเจ้า ราชศักดิ์เล็กเดชเพชรศรีทองคู่นี้ราคาเรทเปิดมาเปิดมาอยู่ที่เจ้าวุฒิไกรต่อ ในราคาเจ็ดต่อสี่คู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่เจ้า วุฒิไกรววุฒิไกรหรือว่าชื่อเดิมๆเจ้ากุหลาบดอยสิทธิวีรชาติต้นต้นเบียดกันไม่ห่างแน่นอนคุณนี้ครับผมดูว่ากินกันปลายปลายนะครับคุณนี้ผมชอบที่เจ้าวุฒิไกร ก็คู่รองนักคู่รองเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์หรือว่าสีเสื้อใหม่ก็เจมส์ศักดิ์ซุปเปอร์มวยนะครับเป็นมวยจากจังหวัดอาร้อยเอ็ด สอบยีไข่ไดมอนก้าเป็ดอยู่กับทีมงานคนจัด สองไฟหลังนี่ ชนะเพชรอู่ทองอฝันเมืองที่ราชดำเนินต่อยไว้ดีแพ้แล้วก็ห่างหายไปพักหนึ่งกลับมาอีกครั้ง วันนั้นแพ้ให้กับเจ้าจุลศึกกกรรมนาถที่ราชดำเนินวันนั้นผมดูว่า ไปให้เกินไปและไปให้เกินไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ ยังไม่ได้ต่อยนะครับช่วงโควิดก็ยังไม่ได้ต่อยที่ไหนส่วนเจ้านักรบแฟร์เทคคู่ชกของเจ้าเจมส์ศักดิ์นะครับหรือว่าชื่อเดิมๆก็เจ้า แก่นสวนสสิประภายิมนะเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์แต่รับเป็นมวยรูปร่างดีเลยส่งตะลูดตูดปอดยกขุนพลไปไปเข้าเปิดเกมฝั่งหน้าดันแทงสู้ดี คู่นี้เนี่ย อ่ากระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยไหวพริบปฏิภาณการแก้เกมบนเวทีเนี่ย เป็นของเจ้าเจมส์ศักดิ์ถ้าว่าเกิดว่า เจ้าเจมส์ศักดิ์ต่อยต่อเนื่องสภาพดีๆเนี่ยต่อยต่อยยังไงก็สู้เจ้าเจมส์ศักดิ์ไม่ได้แต่นี่ตัวแปร ตัวแปรผมดูว่าเจ้า เจมส์ศักดิ์หยุดไปนานและมาต่อยกลางวันคู่นี้ราคาเรทเปิดมาอยู่ที่เจ้าเจมส์ศักดิ์ต่อในราคาเจ็ดต่อสี่คู่นี้ก็ต้นๆนะครับต้นๆก็เล่นตามทรงตามเชิงเล่นเจมส์ศักดิ์ไปก่อนอ่า ราคาแพงราคาวิ่งไปกำไรมีเท่าไหร่เอาไปโต๊ดเอาไปโต๊ดอยู่ที่นักรบให้หมดนะครับคู่นี้ลุ้นปลายปลายครับส่วนตัวยังชอบใครชอบไปที่เจ้า นักรบหรือว่าเจ้าแก่นสวนสสิประภายิมนะครับแต่ว่าต้นต้น ต้นต้นเล่นใครต้นต้นผมแน่ไอเล่นเจ้าเจมส์ศักดิ์ไปก่อนครับเล่นไปพอราคาทำท่าจะจ่าทำท่าจะห่างเล่นราคาอ่าสมมติว่าราคาสามสองเจ็ดสี่ไปราคาสามหนึ่งสี่หนึ่งโต๊ดให้หมดครับโต๊ดมาอยู่นักรบไปหมดลุ้นปลายปลายนะครับถามว่าชอบใคร ก็ชอบที่เจ้านักรบแฟร์เทคครับชอบที่ปลายปลายนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้า ชาโดทอเทพสุทินวันนี้เนี่ยอาทิตย์นี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับเจ้าอินทรีทองปอปีรพัฒน์ ชาโดทอเทพสุทินเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดตาก ซ้อมอยู่ที่ค่ายสวนลาปีกไม้อยู่ที่สระบุรี มีอาจารย์ใหญ่สุพรรณดูแลการฟิตซ้อมอยู่ ก็เป็นมวยรูปร่างดีนะเป็นมวยรูปร่างดีเป็นมวยเข่าเปิดเกมฝั่งหน้าดันแทง มีลูกเตะขาต่อยหมัดเสริมครับสู้ดีนะครับสู้ดี ส่วนเจ้าอินทรีทองปอพีรพัฒน์เป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมอยู่ที่ค่ายปอพีรพัฒน์นะครับ ก็เป็นมวยเปิดเกม เป็นมวยเปิดเกมกล้าเตะกล้าต่อยต่อยท้องต่อยหน้ามีลูกสลับขาโยกคอลอย ถือว่าเป็นมวยต่อย entertain คนดูนะครับ เจ้าชาโด เจ้าชาโดสองไฟหลังนี่ ชนะใคร ชนะไอเสมอโลโป้ภูเก็ตไฟขับ แล้วก็มาชนะโลโป้ภูเก็ตไฟขับ ส่วนสองไฟหลังของเจ้า อินทรีทองเนี่ย ชนะนกยกที่สามตักศิลาชห้าพยัคฆ์ที่อตก ไฟล่าสุดชนะทองแฟร์เทคที่อตก คู่นี้อ่าคู่นี้ราคา rate เปิดอยู่ที่เจ้าชาโดต่อในราคา สิบเอ็ดต่อแปด นะครับ คู่นี้ส่วนตัวผมชอบใคร ส่วนตัวผมชอบที่ชาโดทอเทพสุทินหรือว่าชาโดส่วนอาปีกหมารับชอบยังไงนะครับ การอาการผ่านมวยอาการผ่านมวยเบอร์มวย ก็ดูว่าไม่แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ แต่ว่า บรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมเนี่ย ผมดูว่าเจ้าอินทรีทองเนี่ยสู้เจ้าชาโดไม่ได้นะครับคนนี้ก็เบียดบทเบียดเสียดสีไปราคาก็เจ้าชาโดขยับต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับคู่นี้ผมชอบที่เจ้าชาโดทอเทพสุทินนะครับ อาทิตย์นี้ดูว่าน่าเล่นน่าวัดนะครับ ก็มวยชอบอาทิตย์นี้นะครับคู่แรกผมชอบที่เจ้า เดโชเล็กปอพีระอาปอบริรัตนะครับดูว่าน่ารอนะครับ คู่ที่สองชอบที่เจ้าวุฒิไกรววุฒิไกรคู่ที่สามชอบไปที่เจ้านักรบเฟเทค ส่วนคู่เอกชอบที่เจ้าชาโดทอเทพสุทินนะครับ ส่วนมวยหน้ารองอาทิตย์นี้นะผมชอบรองที่เจ้า เดโชเล็ก ปอบริรัตนะครับ ส่วนมวยหน้าต่อชอบที่เจ้า ชาโดทอเทพสุทินนะครับ ส่วนตัวเดียวโดดโดด ชอบมากๆ ชอบที่เจ้าชาโดทอเทพสุทินนะครับ ก็ก่อนจากการรับก่อนจากการก็ขอให้พี่น้องพ้องเพื่อนและก็สมาชิกของผมทุกท่านนะครับ ลุ้นมวยอย่างมีสติ เข้าตัวถูกก็อย่าลืมบอกตัวนะครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ